ดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่เมืองตุยฮอฮะตุยฮอ ถ้าอ่านภาษาอังกฤษมันจะคล้ายๆถุยหัว แต่ถ้าอ่านตีฮอประมาณนั้นนะครับ นี่เจออีกอันแล้วครับที่ว่าเป็นต้นตระกูลแหนมเนือง อันนี้เนี่ยมีส่วนคล้ายแหนมเนืองเพราะหนึ่งเนี่ยลักษณะของไม้แล้วก็เนื้อนะครับที่ทำเนื้อหมูที่ทำ เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็มีผัก แล้วก็ มีน้ำจิ้มนะครับออกถั่วๆแล้วก็นี่มีแป้งอันนี้เนี่ยเขาทำให้เปียกก่อนนะ มันจะแป้งที่หนากว่าแป้งทั่วไปแบบบางที่เวียดใช้ก็ทำให้เปียกเพราะฉะนั้นเนี่ยจะคล้ายๆของเรา ก็แป้งมาเสร็จแล้วก็เอา ผักวางแล้วก็เอานี้ใส่ จะต่างกันตรงที่ว่าเขาจะมีไอ้กรอบๆอย่างนี้ด้วย แป้งกรอบๆอย่างเงี้ยใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ มัดห่อเป็นเหมือนคล้ายๆปอเปี๊ยะนะฮะ รวบมัดเข้าด้วยกันแล้วก็ไปจิ้มกับนี้ นี่ครับผมก็มัดเป็นได้ขยุ่มห่ออย่างเงี้ย สังเกตว่าแป้งต่างจากแหนมเนืองก็คือว่า มันไม่นิ่มเละนะฮะมันจะนิ่มแล้วเด้งๆนะฮะ เป็นเยื่อๆเด้งๆนะฮะ ผิดกับแหนมเนืองที่นิ่มแล้วก็ เละเลยนะฮะ นี่เขาแค่พรมน้ำไปหน่อยหนึ่งครับเนี่ยฮะ ผมมัดไม่สวยนะจริงๆเขามัดสวยคนเวียดเขาทำแบบเหมือนปอเปี๊ยะเลย นะขนาดทำด้วยมือเล่นๆนะ ก็เอาไอ้นี่ครับไปจิ้ม
ก็เดี๋ยว จะมีคนเวียดนะครับเขาแม่ค้านะเขามาทำให้ดูนะครับว่าวิธีทำวุ้นนะฮะวุ้นหรือว่าทำเป็น ม้วนนะครับห่อแป้งเนี่ยทำยังไงครับ เดี๋ยวเขาจะสาธิตให้ดูนะครับแล้วก็จะมีเสียงในฟิล์มนะครับ
<laughs> Đi du lịch hả chú?
Du lịch.
คุยกันเล็กน้อย
Rồi đi du lịch.
Bữa giờ mấy người rồi ạ.
Mấy người đều chụp hết rồi đó.
Tên là gì?
Nem.
Nem.
Dạ.
Nem nem gì à? Nem.
Nem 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 Ninh Hòa.
À, đặc sản ở đâu?
Dạ. Đặc sản nem Ninh Hòa.
Ở đâu? Ninh Hòa.
Dạ.
Ninh Hòa.
Cái Dung ở đây không anh? Anh ơi, Dung ở đây không?
À, một cái bây giờ.
Be nghe.
À?
Be nghe.
À, một. Không biết ăn.
Không biết ăn.
À, một.
Nó cái muỗng nó quậy quậy lên nha.
Vậy không biết ăn không khỏi nha.
Ừ.
Cái muỗng nó quậy quậy lên nha.
À, xin là làm tôi xem.
Dạ. Dạ, làm ra cho chú xem nha. Cái này nè.
Cái này là cái gì?
Cuốn bánh tráng, gọi là bánh tráng nha.
Cuốn.
Bánh tráng cuốn nè.
Bánh tráng cuốn.
Dạ. Ngang cái này, lấy đũa đũa tí, tí lấy đũa đũa.
Bánh tráng cuốn.
Bánh tráng cuốn. Này.
Cô bà dấp sai không em một miếng sai không?
Này là hẹ nè, hẹ nè nha.
Thì
Bà tòng hả?
Ông hẹ.
à,
Rồi. Rồi.
có diếp cá không?
Không không.
Giúp cái không có. Không, không.
À, không thích diếp cá.
Rồi rồi rồi. Rồi, cái này nè.
Vậy nè.
Cái này rút này nha.
À,
Rồi, rút. Quấn lên.
ờ,
Rồi,
à,
rồi.
cảm ơn.
Thank you. Rồi chấm vô cái này.
Ừ.
Rồi ăn. Ở đâu vậy chú?
Người Thái.
Người Thái à.